ครับ สวัสดี พี่ๆในช่องเด็กวัดเจดีย์ Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวในเรื่องของเหรียญมงคลแปดเหลี่ยมนะครับ อ่า ก็คืออยู่ตรงหน้านี้นี่เองนะครับ เหรียญมงคลแปดเหลี่ยมนะครับ วันนี้จะมีอยู่สามเนื้อด้วยกันนะครับ ในชุดนี้ก็คือ เนื้อเงินนะครับ เนื้อทองเหลืองและเนื้อทองแดงนะครับ อ่า นี่นี่คือเหรียญนะครับ แต่ก่อนอื่น มันจะอยู่ในกล่องอย่างนี้ครับ นี่ครับกล่องนี้นะ นี่มีโค้ดวัดอย่างนี้เลยสวยๆนะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์รุ่นยอดทรัพย์นะครับ number นะครับ ก็จะติดอยู่ที่กล่องเลยนะครับ หนึ่งหกสามหกสาม นะครับ ซึ่ง number นี้จะตรงกับซองใสๆตรงนี้นะครับ หนึ่งหกสามหกสาม และ จะตอกโค้ดหรือ number นะครับ อยู่ที่ด้านหลังนะครับ อันเดียวกันเลย หนึ่งหกสามหกสาม นะครับ นี่ อ่า ทุกเหรียญนะครับ จะเหมือนกันหมดนะครับ อ่า นี่เหรียญเงิน อ่า เหรียญทองเหลือง เหรียญทองแดงนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดู ตัวกล่องกันครับ กล่องจะเป็น กำมะหยี่นะครับ สีน้ำเงินสวยเลยนะครับ นี่ครับ สีน้ำเงินสวยเลย อ่า ปึ๊บ นี่ ทีนี้เรามาดูตัวเหรียญกันนะครับ เหรียญ แปดทิศ นะครับ เหรียญมงคลแปดทิศนะครับ สร้างนะครับ สร้างมาด้วยความเชื่อนะครับของชาวจีนนะครับ ที่เกี่ยวกับการค้าขายนะครับ นี่ นะครับ ด้านหน้านะ อ่า อ่า นี่ครับ ไอ้ไข่ยืนไหว้อยู่อย่างนี้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีไก่นะครับ เห็นไหมครับ นี่เนื้อเงินนะ ทองเหลืองนะครับ นี่ไข่ไก่อยู่ด้านล่างนะครับ ได้มียัน ยัน อยู่ด้านซ้ายด้านขวานะครับ นี่เป็นเหรียญ แปดเหลี่ยมนะครับ สวยมากเลย นะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ดูด้านหลังนะครับ อ่า นี่ครับด้านหลัง นี่ด้านหลัง จะเป็นยันห้านะนะ เป็นยันห้านะครับ ยันห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อ่า นี่ครับ ด้านหลังนะครับ นี่ด้าน ด้านล่างก็จะเป็นยันสี่ตัวเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็จะมี อ่า ความหมายที่แตกต่างกันไปนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ ยันแปดเหลี่ยม นะครับ ด้านขอบข้างนะก็ ก็จะพิมพ์คำว่า เอ่อ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ นะ แล้วก็ ตำบลฉลอง อำเภอศรีชน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่นะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ อ่าองค์นี้นะครับจัดสร้างนะลืมบอกไปจัดสร้างนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย องค์นะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถที่จะสอบถามหรือติดต่อนะครับโทรมาที่ลิงก์ด้านล่างหรือแอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายครับเจอกันครับสวัสดีครับ